อ่ะนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึงนะครับ อ่ะนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาต อ่ะนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาต โอเค เสียงชัดแล้วก็ขออนุญาตสลับหน้าจอเลยนะครับ อ่ะ เห็นหน้าจอแล้วหรือเปล่านะครับ อ่านะครับ ถ้าเห็นหน้าจอแล้วเสียงชัดแล้วก็มาเริ่มกันเลยเนาะนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ทริคนะการลงโฆษณายังไงให้ได้ลูกค้าเยอะๆ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตอ่าทักทายสวัสดีทุกท่านนะครับนะ ที่เข้ามาดูทั้งในไลฟ์สด แล้วก็เข้ามารับชมย้อนหลังเนาะนะครับนะ ก็มีเพื่อนๆนะครับ เยอะมากนะครับนะ มาถามผมว่าทำยังไงนะครับ ให้ได้ค่าแอดถูก แล้วก็ลูกค้าทักเยอะนะครับนะ อ่ะก็อธิบายก่อนนะครับนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราเนี่ยจะได้อ่าลูกค้าเยอะๆเนี่ย หรือได้อ่าข้อความทักเยอะๆเนี่ยนะครับ มันมีองค์ประกอบอยู่สองปัจจัยด้วยกันนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งนะครับ ก็มันก็จะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์นะครับนะ สองนะครับนะ ปัจจัยที่สองก็คืองบประมาณต่อวันที่เราจะยิงเนาะ หลายคนแบบว่ายิงวันละร้อยยิงวันละห้าร้อยนะครับ แต่ว่าหวังผลลัพธ์ขายยอดขายหลักแสนเนี่ย อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะนะครับนะ คือนะครับนะผมก็จะขอพูดในเรื่องของ mindset นิดนึงเนาะนะครับ พูดง่ายก็คือนะครับ ถ้าเราอยากได้มากเราก็จะต้องลงทุนมากเหมือนกันนะครับ ลงทุนอ่าไม่ว่าจะเป็นทุนเรื่องการเรียนรู้นะครับนะ ทุนเรื่องงบประมาณนะครับนะ คือเรามันต้องมีองค์ประกอบสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็อ่าเรียนรู้การทำคอนเทนต์นะครับนะ คือมันเยอะแยะมากมายอ่ะกว่ากว่าคนคนหนึ่งมันจะรวยได้อะนะครับนะพูดง่ายๆก็คือมันก็ค่อนข้างยากเนาะ เพราะว่าโลกนี้นะครับกำหนดมาแล้วว่าคนสำเร็จย่อมน้อยกว่าคนไม่สำเร็จนะครับ อ่านะครับนะ อ่ะ ทีนี้นะครับนะ สมมุติพอเราอ่าเริ่มสร้างเพจใหม่ๆเนี่ย เราคิดคอนเทนต์ไม่ออกอ่ะสมมุติว่าเราเนี่ยแข่งด้วยงบประมาณไม่ได้เนี่ย เรามาแข่งด้วยคอนเทนต์ แต่ว่าไม่รู้ว่าคอนเทนต์จะต้องทำยังไงดีนะครับ ผมให้ trick นะนะครับนะ เราก็ต้องมาส่องคู่แข่งของเราก่อนนะครับนะ ผมก็ได้อ่าโหลดในตัว My Ad Live My Ad Finder เนาะ แล้วก็ Ad Library นะครับนะ เพื่ออ่าเวลาคนยิง ad มาเนี่ย ผมเห็นหมดเลยนะครับนะว่าใครทำอะไรบ้างนะครับนะ ผมก็สามารถดูคอนเทนต์เขาก่อนคร่าวๆได้นะครับ ว่าเขาใส่ความสนใจอะไรประมาณไหน อายุเท่าไหร่นะครับนะ ยิง lookalike หรืออะไรเนี่ยนะครับ คนนี้เขายิง lookalike มานะครับ ก็คือคนที่คล้ายคลึงกันกับคุณนะครับ อ่าสังเกตได้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนะ มักจะไม่ค่อยใส่ความสนใจนะอ่ะแล้วก็จะทำคอนเทนต์ซะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบบวิดีโอนะครับอ่ะอย่างเช่นผมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นแบรนด์นายเนาะผมก็กินอยู่นะครับ นี่นะครับเขาใส่ความสนใจ Android และระบบปฏิบัติการนะครับนะเออ ก็ตามในวิดีโอ อี พี ที่ผมอ่ะเคยอธิบายไปอะไรนะ ขายสินค้าราคาต่ำกว่า ห้าร้อย ต้องทำอะไรยังไง เนี่ยเขาคือเขาทำตามผมไปเลยไม่รู้ว่าเขาดูคลิปผมอยู่หรือเปล่าหยอกหยอก <laughs> นะครับ ก็นี่นะครับ สินค้าเนี่ยผมแบ่งออกเป็นสองหมวดหมู่นะ ก็คือหมวดหมู่ที่หนึ่งอ่ะก็คือชอบแล้วซื้อ ไอ้สินค้าชอบแล้วซื้อ ตรงเนี้ยก็หมายถึงแบบว่าอาจจะเป็นพวกแฟชั่นกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าเนี่ยคอนเทนต์เนี่ยนะครับควรทำเป็นแบบรูปภาพเนี่ยเห็นไหมจะเห็นได้ว่าพวกอ่าแฟชั่นเนี่ยกางเกงเนี่ยนะครับ เสื้อเนี่ยนะครับจะทำเป็นแบบรูปภาพเนาะแต่นะครับนะ หมวดหมู่ที่สองก็คือนะครับ เชื่อแล้วซื้อนะครับนะเชื่อแล้วซื้อเนี่ยอาจจะเป็นพวกอาหารเสริมนะครับสกินแคร์นะครับนะอุปกรณ์ความงามและสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะคอนเทนต์พวกนี้ควรทำเป็นแบบวิดีโอนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะเออพูดง่ายก็คือสินค้าที่มันต้องกินเข้าท้องเข้าปากนะครับนะอ่ามันก็ต้องมีความน่าเชื่อถือก่อนเนาะนะครับนะ ถึงจะไอ้นี่ได้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะอธิบายไปแล้วนะครับ ว่าเราควรทำคอนเทนต์เป็นแบบไหนนะครับนะ ทีนี้นะครับนะ ส่วนใหญ่เนี่ย Facebook เนี่ยจะชอบให้เราทำคอนเทนต์เป็นแบบวิดีโอนะครับนะอ่ะอธิบายคร่าวๆแล้วเนาะสำหรับการทำคอนเทนต์นะครับ ทีนี้นะครับก็มาที่ตัวจัดการโฆษณาเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับอ่านะครับก็อธิบายสั้นๆเนาะหนึ่งแคมเปญนะครับ สามารถประกอบไปด้วยหนึ่งชุดโฆษณาหนึ่งโฆษณานะครับ หรือหนึ่งแคมเปญเนี่ยประกอบไปด้วยกี่ชุดโฆษณาก็ได้ กี่โฆษณาก็ได้เนาะอ่ามันก็ไม่จำกัด limit นะครับนะแคมเปญเนี่ยมีไว้เปลี่ยนพวกวัตถุประสงค์นะครับ ชุดโฆษณามีไว้เปลี่ยนพวกความสนใจอายุเพศจังหวัดอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนโฆษณาเนี่ยมีไว้เปลี่ยนคอนเทนต์เนาะนะครับนะ ทีนี้นะครับนะ เวลาเราอ่ะสมมติเราทำคอนเทนต์เป็นแบบวิดีโอเนี่ย เราควรจะทำอะไรยังไงก่อนเนาะก็มาที่แคมเปญเราก็มากดคำว่าสร้างนะครับ วัตถุประสงค์แรกที่เราจะเลือกยิงกันเนี่ย เราจะเลือกยิงอ่าจำนวนการรับชมวิดีโอนะครับ ก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะนะครับ เวลาเรายิงการจำนวนการรับชมวิดีโอเนี่ย เพื่อให้คนเนี่ยมารับชมวิดีโอของเราเนี่ยนะครับ พอเขารับชมวิดีโอปุ๊บนะครับ มันก็จะมีอ่าพฤติกรรมนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นแบบว่าคนที่เคยอ่ารับชมวิดีโอของเราไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอาสามารถสามารถเอาตรงนั้นอะมาทำ custom ได้นะครับนะ เออ นะครับ ต่อมาที่เราจะยิงกันก็คือวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมนะครับ พอมีคนรับชมวิดีโอปุ๊บ ก็ต้องมีคนไลค์เม้นแชร์ถูกไหมนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมเนี่ยต้องยิงการมีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับ เออ แล้วก็เอาคอนเทนต์นั้นน่ะนะครับ วิดีโอนั้นน่ะมา boost เพื่อให้คนกดไลค์เม้นแชร์โพสต์ของเรานะครับ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงเนาะ และทีนี้นะครับก็มายิงการเข้าถึงการรับรู้แบรนด์นะครับ แล้วก็ข้อความปิดท้ายได้เลยนะครับ พูดง่ายก็คือคอนเทนต์นั้นน่ะมีคนไลค์เม้นแชร์เยอะแล้ว โพสต์โพสต์นั้นมีคนไลค์เม้นแชร์เยอะแล้ว เข้าถึงเยอะแล้วนะครับนะ ก็มายิงแบบข้อความเนาะ หรือนะครับเรายิงสามารถยิงการมีส่วนร่วมแล้วก็ข้อความควบคู่กันไปได้เลยเนาะนะครับนะ หรือนะครับนะ step สี่ king นะครับ แบ่งงบตามนี้เนาะ อย่างเช่นเรามีเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เราแบ่งไปยิงวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมเนี่ยสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับรู้แบรนด์สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้อความ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า นะครับนะ ได้เลยเนาะ เออ นะครับ อ่ะ ก็นะครับนะ หวังว่านะครับนะ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่อยาก boost โพสต์เนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยทักเยอะๆ เข้าถึงเยอะๆนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะ payment ผมอาจจะก็จะขึ้นช่องทางการ payment ให้เนาะ ก่อนจากกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณนะครับนะก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนผู้ใหญ่ทุกท่านที่กรุณาโอนมาให้ผมนะครับ ค่าน้ำค่ากาแฟค่าขนมเล็กๆน้อยๆเนาะก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมทั้งในไลฟ์สดแล้วก็ย้อนหลังด้วยนะครับ สวัสดีครับ